บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่ได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทสำหรับในส่วนของการจ่ายเงินครั้งนี้ภาคอีสานตอนล่างหรือว่าอีสานใต้ไม่ว่าจะเป็นชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์ยโสธรศรีสะเกษสุรินทร์อำนาจเจริญอุบลราชธานีค่ะนอกจากนี้ค่ะในส่วนของตารางการจ่ายเงินรอบที่ห้านะคะยี่สิบสองจังหวัดมีจังหวัดอะไรบ้างสำหรับภาคตะวันตกแล้วก็ภาคใต้สิ้นสุดการรอคอยค่ะจ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีให้ในวันที่ยี่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลข่าวสารรวมไปถึงทะเบียนเกษตรกรและก็พี่น้องเกษตรกรชาวนาที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินจะต้องทำอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านล่าสุดนะคะในส่วนของการจ่ายเงินรอบที่หนึ่งรอบที่สองรอบที่สามรอบที่สี่ก็สิ้นสุดลงแล้วแต่สำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาท่านไหนที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินไม่ต้องตกใจนะคะให้ไปติดต่อที่เกษตรอำเภอในที่ตั้งแปลงปลูกของท่านแล้วก็ในส่วนของการส่งข้อมูลจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งในวันที่ยี่สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแล้วพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินก็จะได้รับสิทธิ์ในการโอนเงินจากทางธนาคารธกสค่ะวันนี้ค่ะแผนการตัดข้อมูลส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกสซึ่งในส่วนของใครที่ขึ้นสถานะในวันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็ได้รับการโอนเงินในครั้งนี้นะคะและจะมีการจัดส่งทุกๆสองสัปดาห์ตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นไปจะมีการส่งข้อมูลเดือนละหนึ่งครั้งและจะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินส่วนพี่น้องเกษตรกรชาวนาค่ะใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินให้ไปติดต่อที่เกษตรอำเภอจะมีการตัดข้อมูลแล้วก็คัดข้อมูลรอบสุดท้ายสำหรับครั้งที่สองในวันที่สิบเก้าธันวาคมนั่นก็คือวันนี้แล้วก็จะส่งข้อมูลในวันที่ยี่สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็จะได้รับเงินในเดือนเมษายนนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นยังคงไม่ได้รับการโอนเงินไปติดต่อติดตามตามนี้นะคะส่วนวันนี้ค่ะยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานตอนล่างหรือว่าอีสานใต้ชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์ยโสธรศรีสะเกษสุรินทร์อำนาจเจริญและก็อุบลราชธานีมากๆเลยค่ะแล้วก็ขอบพระคุณข้อมูลข่าวสารนะคะที่มีการแจ้งข้อมูลข่าวสารมาให้นันได้รับทราบว่าเงินเข้าแล้วและก็ธกสสาขาต่างๆอำเภอต่างๆขอบพระคุณมากๆไม่ว่าจะเป็นเงินเข้าแล้วที่จังหวัดชัยภูมิเงินเข้าแล้วที่จังหวัดอุบลราชธานีเงินเข้าแล้วที่จังหวัดสุรินทร์เงินเข้าแล้วที่จังหวัดอำนาจเจริญนะคะเงินเข้าแล้วที่ศรีสะเกษเงินเข้าแล้วที่ยโสธรรวมไปถึงเงินเข้าแล้วที่บุรีรัมย์และก็นครราชสีมาค่ะและวันพรุ่งนี้มีการจ่ายเงินอย่างต่อเนื่องนะคะในส่วนของ ยี่สิบเอ็ด จังหวัดรอบที่ห้าภาคตะวันตกแล้วก็ภาคใต้ค่ะซึ่งจะเริ่มจ่ายเงินตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นตีหนึ่งเป็นต้นไปนะคะ หลังเที่ยงคืนเลยค่ะคุณผู้ชม เช็คเลยว่าเงินเข้าหรือยังจากทางธนาคารธกสมาดูนะคะว่ามีจังหวัดอะไรบ้าง ภาคตะวันตกค่ะ กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ใครอยู่ภาคตะวันตกเช็คตรวจสอบในส่วนของการขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล้วก็การรับเงินเลยนะคะ ส่วนภาคใต้ก็จะมีชุมพร มีระนอง สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช กระบี่ พังงา ภูเก็ต พัทลุง ตรัง ปัตตานี สงขลา สตูล อ่า นาราธิวาสนะคะ แล้วก็ยะลาค่ะ เอาละค่ะ นี่คือตารางข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากทั้งหมดเลย ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนา และพรุ่งนี้รอบสุดท้ายในการจ่ายเงินนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ